โดนเพื่อนล้อทุกวันแม่ กระติ๊บชวันกรเล่าเรื่องสมัยเรียนโดนเพื่อนล้อในกิจกรรมวันแม่ตลอดเพราะแม่ทำงานไกลมาไม่ได้แม่ไม่เคยคิดว่ามีปมด้อย กลายเป็นเรื่องราวที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากกรณีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมวันแม่เปลี่ยนจากการไหว้แม่เป็นให้เด็กๆเขียนเรียงความวาดภาพระบายสีทำการแต่งกลอนอวยพรแม่แทนเพราะห่วงความรู้สึกเด็กที่ไม่มีแม่มาร่วมงานเนื่องจากผลสำรวจบ้านเด็ก แปดร้อย คนพบอยู่กับแม่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนอยู่กับตายายทุกปีที่เคยจัดงานเห็นเด็กบางคนร้องไห้เพราะไม่มีแม่มาร่วมงานเหมือนเพื่อน ล่าสุด สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่อง สาม รายงานเรื่องราวภายหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปในเพจทางกระติ๊บชวันกรวัฒนพิสิทธกุลนักแสดงสาวมากความสามารถได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมแนวคิดของโรงเรียนนี้พร้อมบอกเล่าประสบการณ์ของเธอเองที่ต้องมีบาดแผลในใจจากกิจกรรมดังกล่าวเนื่องจากคุณแม่นั้นทำงานอยู่ไกลไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้แต่กลับถูกเพื่อนในโรงเรียนล้อว่าไม่มีแม่ กระติ๊บชวันกรเล่าผ่านคอมเมนต์ว่าชื่นชม ผอ.เธอคนหนึ่งที่ตอนเด็กแม่ต้องทำงานแม่เปิดร้านอาหารที่มาเลเซียตั้งแต่อนุบาลทำให้แม่ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมใดๆได้โดนเพื่อนล้อตลอดว่าลูกไม่มีแม่ทั้งๆที่เราไม่เคยคิดว่าเรามีปมด้อยใดๆส่วนตัวคิดว่าสายใยในครอบครัวกิจกรรมต่างๆในวันแม่สร้างปมปัญหาให้กับเด็กบางคนควรเป็นเรื่องของภายในครอบครัวนั้น ฮ่าฮ่า ยิ่งที่วันนี้ด้วยเศรษฐกิจค่าครองชีพการบีบรัด ให้แต่ละครอบครัวต้องหาเงินลำพังแค่นี้ผู้ปกครองเขาก็เหนื่อยจะตายแล้วค่ะ ส่วนโรงเรียนไหนที่จัดอยากบอกน้องๆที่พ่อแม่ไม่มาหรือคุณแม่อาจไม่อยู่แล้วไม่ต้องน้อยใจยังไงเราก็มีแม่ที่รักเราที่สุดอยู่ในหัวใจตลอดเวลา